สวัสดีค่ะ เราจะมาพิมพ์แบบแสดงรายการนำส่งเงินสมทบนะคะ สปส.1-10 นะคะ ส่วนที่ 1 นะคะ เราจะใช้วิธีการ search menu เพื่อความรวดเร็วนะคะ รหัสโค้ดคือ PHSSO1 นะคะ แล้วกด Enter นะคะ ระบุเดือนปีที่ต้องการพิมพ์รายงานนะคะ ก็คือเดือน 2 ปี 2558 ค่ะ ระบุวันที่นำส่งนะคะ เราจะนำส่งไม่เกินวันที่ 15 เดือน 3 ปี 2558 นะคะ แสดงชื่อผู้ลงนามปกส.นะคะ ในที่นี้เราจะใช้ชื่อผู้ลงนามปกส.1 นะคะ แล้วกดปุ่มโอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของใบปะหน้านะคะ ก็คือใบแสดงรายการการส่งเงินสมทบของประกันสังคมนะคะ คือสปส.1-10 นะคะ คือส่วนที่ 1 ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเป็นใบสรุปนะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดอีกใบนึงนะคะ ในส่วนที่ 2 ก็จะอยู่ในวิดีโอถัดไปนะคะ อันนี้เราก็จะกดกากบาทออกนะคะ ซึ่งใช้ตัวนี้ก็ได้นะคะ Close View แล้วก็กด Cancel ค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นของการพิมพ์รายงานนำส่งเงินสมทบนะคะ คือสปส. 1-10 ส่วนที่ 1 โดยผ่านโปรแกรม Crystal Report เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ